ดวงรายปักษ์แรกในเดือนมกราคมของชาวราศีกุม ในด้านการเงิน การเงินช่วงนี้คุณค่อนข้างจะโดดเด่นมาก คุณอาจจะมีโชคลาภอย่างที่คุณคาดไม่ถึง อาจจะมีเงินฟุกๆเข้ามาหาคุณได้ ช่วงนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องการงานทำให้คุณได้รับผลตอบแทน ได้มากอย่างที่คุณคาดไม่ถึง อาจจะมีเงินที่เก็บจากงานที่คุณเสร็จลุล่วงผ่านไปแล้ว คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่ขอให้คุณระมัดระวังช่วงนี้อาจจะมีคนลักเล็กขโมยน้อยหรือพยายามเอาผลประโยชน์ไปจากตัวคุณโดยที่คุณไม่ล่วงรู้ ช่วงนี้หากคุณให้ใครหยิบยืมเงินไปอาจจะไม่ได้คืน ก็ขอให้คุณระมัดระวังเป็นพิเศษ ในด้านการงาน การงานในช่วงแรกช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะไม่ค่อยถูกใจหรือสบอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของงานมากนัก ความสำเร็จของงานอาจจะทำให้คุณต้องรู้สึกมีความเครียดหรือมีความกังวลใจอยู่ แต่ขอให้คุณค่อยๆแก้ไขพัฒนา เชื่อได้ว่าการงานของคุณในแต่ละอย่าง คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เพราะหากคุณได้ควบคุมเองแล้ว การงานของคุณก็จะอยู่ในความควบคุม และในการดูแลไม่ตกหล่น ไม่เหมือนกับที่จะฝากใครดูแล หากคุณดูแลเองความสำเร็จของงานก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ในด้านของความรัก ความรักของคุณช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์ มีคนชอบอกชอบใจคุณพอสมควร คุณที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คุณจะมีการพัฒนาความเป็นครอบครัว มีความเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้น สำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะ อาจจะมีคนจากต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาหาคุณ อาจจะพบเจอคนใหม่ๆ ในเรื่องที่เกี่ยวกับงานที่ทำให้คุณต้องพบเจอเจอกัน ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆในช่วงนี้